วันนี้ขึ้นมาชม พระธาตุภูปอ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาครับ ข้างบนอากาศลมจะเย็นมาก อันนี้คืออยู่บนยอดเขา พระธาตุอันนี้คือ ตั้งอยู่บนเขาภูเขาล้อมรอบ 360 องศาครับ มองไปทางไหนก็มีแต่เขา อันนี้ รถขึ้นได้เกียร์ต่ำครับ
หมาก็เยอะ
ลมจะเย็นมาก อันนี้สูงมากครับ มองมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆ ลมจะพัดเย็นตลอดเวลา